ก็จะพามาดูอะไรที่ มันหายากนะครับ มันหายาก ดูโดยรวมก่อนนะครับ จุดนี้ก็ไม่นะครับ ไม่ขาดนะครับ แต่จุดเชื่อมขานะครับ กับลายปริ้นมันขาด วันนี้เราก็ต่อแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องลีลาอะไรมาก ก็ต่อให้มันครบวงจร จุดที่สำคัญก็คือจุดนี้นะครับ R ที่เรียงกันนะครับ R 108 R 107 109เนี่ยครับ ถ้าดูโดยเผินๆแล้วนะครับไม่เห็นว่ามีอะไรผิดปกตินะครับ แต่ผมจะพามาดูอะไรตรงนี้ ก็คือ ตัว R ตัวนี้นะครับ R ที่107นะครับ ดูแล้วนะครับ ดูแล้ว เหมือนจะปกตินะครับ เหมือนจะปกติ เดี๋ยวผมจะลองเอาแว่นขยายส่องดูนะครับ ช่วยได้อีกนิดนึง จะเห็นว่า ระหว่างขา ตัว R นะครับ กับลายปริ้น ขาดนะครับ เห็นไหมครับ ไม่แตะกันนะครับ เนื่องจากตัวนี้ ในลายวงจรเส้นที่ ตรงไปหา ไอจีบีที นะครับ มันช็อตอยู่นะครับ ก็ทำให้ตัว R ขาด นี่ผมจะใช้มิเตอร์แตะดูนะครับ วัดจากจุดนี้ จุดนี้ก็ได้นะครับ วัดที่ลายปริ้นนะครับ จะได้ยินเสียงเตือนนะครับ แต่วัดที่ตัว R เห็นไหมครับ ไม่มีเสียงเห็นไหมครับ แปลว่ามันขาดนะครับ นี่ที่ขาดตัว R นะครับ กับลายปริ้น ไม่ต่อกันนะครับ ตัวนี้ต่อนะครับ ตัวนี้ไม่ต่อเห็นไหมครับ แต่ R ยังใช้ได้นะครับ แค่ขามันขาดแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวก็เชื่อมให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เชื่อมเรียบร้อย ตัวนี้นะครับปริ้นไม่นะครับ แต่อีกด้านไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่อีกด้านไม่มีปัญหาอะไร เนี่ยนะครับ ก็ช็อตหนักแบบเนี้ยนะครับ ก็ซ่อมๆไปนะครับ ไม่รับรองว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ พอดีมีอะไร ก็ทดสอบเปลี่ยนไปนะครับ ซ่อมดีไม่ดีค่อยว่ากันนะครับ ซ่อมแล้วไม่ดีไม่คิดเงินครับผม คิดแต่ค่าส่งก็พอ นี่นะครับซูมให้แล้วนะครับ ได้ประมาณนี้ เข้าไปใกล้ก็ไม่ชัดนะ สังเกตดูนะครับ R12 R20 นะครับ ไหม้ไปแล้วนะครับขาดนะครับดูที่ตัวหนังสือก็รู้ ส่วนไดโอดนะครับเบอร์ 1N4148 ก็ใช้แบบนี้เข้าไปนะครับ ตัวเดิมก็จะเป็นตัวสีดำแบบนี้นะครับ แต่ใช้แทนกันได้นะครับเพราะว่าเบอร์เดียวกัน ตัวนี้จะเป็น SMD นะครับ A2 ก็คือ 4148 นี่แหละครับ จะสังเกตเห็นว่า R นี้ไม่ขาดนะครับ 473122221 นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เหมือนกันเลยนะครับ ถ้ามอสเฟต ระเบิดแบบนี้นะครับ ก็จะมี R ที่ขาดนะครับ มีออปโต้ที่เสียนะครับ ตัว C ยังอยู่นะครับ ไดโอด ก็ยังอยู่ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับส่วนมอสเฟตกับไดโอด ที่เป็นตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ ไดโอด ultrafast แบบนี้นะครับ ไดโอดความถี่สูง อะไรเรามีนะครับเป็นของแท้ ตัวเดิมระเบิดแบบนี้ครับ นี่ ก็ เป็น on grid นะครับที่ใช้ แรงดันสูง ก็จะพาให้อุปกรณ์เสียง่ายๆแบบนี้นะครับ